สวัสดีครับ มาอยู่กับ BOY ยอดศิลป์นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงเทศกาลอาหารของห้วยขวางนะ ก็คือคือเราเพิ่งจะเดินเข้างานมาเลยครับ นี่เลย มียันแบบตุ๊กตายันหวยอะ <laughs> เออผมมาหาอะไรกินอะยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ยังไม่ได้กินข้าวแต่กินเบียร์ไปนิดหน่อย อันนี้มีขนมด้วยนะเนี่ยโอ้
หิวข้าว
หิวข้าวไอตัวนี้เจอหิวข้าวไอตัวหิวข้าว
ไหนดีว่า
กินอะไรนี่นะยำไปยำหายำป้าเปล่า
ใจท้อง
ฮะไอตัวนี้มันหิวข้าว มีหอยทอดด้วยนะ อันนี้มีแหนม อืม นี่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 เรามาดูนู่นเห็นไหมฮะ มันวิ่งไปหาลูกชิ้นกับ อันนี้ ผัดไทย
เอามาม่าค่ะเที่ยวอะไร
ที่เอาเส้นเล็กอ่ะ
เอาเส้นเล็กสองค่ะเส้นเล็กสอง
แล้วมาม่า
มาม่าหนึ่งมาม่าก็สอง
จะกินสองเลยเหรอ
ใช่
ทำไมมันกินเยอะจังเลยพี่อยากกินแหนมอ่ะ
อยากกินแหนม
แหนมทอดนั่นอ่ะ
ไปนั่งกินตรงไหนดี
โดนข้างหลังไง
ยุงจะไม่หามไปกินเหรอมีมาตราสามสามด้วยนะ
ไม่มี นี่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช้น้องของน้องใช้ <laughs> ก็คือเดี๋ยวเราจะมาแบบพามากินข้าวอ่ะนะ เพราะว่าตอนนี้ผมผมหิวข้าวมากเลยครับ แต่จะพาเดินดูอาหารนะคะ ก็คือจะมีแมลง มีนกมีนก ตัวละยี่สิบห้าบาท นกกระทาหมุน โอ้เดี๋ยวผมจะพาเดินตรงนี้นะ เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวพามาเดินใหม่ นี่ฮะเออประจำปกติจะมีงานตรงนี้ใช่ป่ะแล้วผมก็จะมาแบบ เดินทั่วงานแล้วรู้ว่าซื้ออะไร ซื้อผัดไทยสองกล่อง <laughs> แล้วก็ยำ ยำถุงหนึ่งแค่นั้นอ่ะแล้วแล้วเดินเอาไม่ เดินแบบเดินในงานเอาเหนื่อยทำไมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆ นี่ฮะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวผม ผมชอบกินแหนมอะตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้ติดมากเลย อย่างน้อยก็กินวันละห้าบาทสิบบาท อ่าอันนี้เปรี้ยวไหมครับ
ไม่เปรี้ยวมาก
มีอันเปรี้ยวไหม
ไม่มี
โอเคเอานี้แหละ อันนี้ยี่สิบบาท ก็คือ อันละห้าบาทเหรอครับ โห คนมีตังค์ <laughs> เอาตังค์ไหนมาคะ
ก็ขโมยเดี๋ยว
<laughs> ขโมยพี่มา เอาอะไรอีกไหม ลูกชิ้นนะ
พี่จะกินเหรอ
ไม่ไม่น้องจะกินเปล่าพี่ไม่กินพี่กินแหนมเปล่า
งั้นพี่ไปหาที่นั่งเดี๋ยวตามไปหาอะไรกินก่อนเอาน้ำ
อยู่ตรงนี้นะ น้ำอะไรก็ได้พี่กินได้หมดหรอ ก็คือ ก็คือ งานนี้จะมีแบบบ่อยมากเลยนะครับห้วยขวางนี่จะมีงานนี้บ่อยมากเลย ก็คือจะมีอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งจะมีสองเดือนละครั้งเนี้ยเดือนอย่างน้อยเดือนละครั้งอยู่แล้วล่ะ เดือนละครั้ง เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มีมีนาใช่ไหมครับพอมีมีนาปุ๊บเดี๋ยวเมษามันก็หาเรื่องมีอีก เมษามีหาเรื่องมีอีกเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมันก็มีเรื่อยๆยกเว้นหน้าฝนมันไม่ค่อยมี <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวกับเดี๋ยวกับเดี๋ยวกับที่ไล่มานะครับที่เท่าที่ไล่มาก็คือ มกรามกราก็อารมณ์แบบแนวสิ้นปีอย่างเงี้ยงานมาเด็กมันก็มาจัดนะ กุมภากุมภาก็วาเลนไทน์มันก็มาจัด เนี่ยมีนาเนี่ย ก็ก็หาเรื่องมาจัดว่าเป็นงานอาหาร นะฮะ ส่วนข้างๆสนามกีฬาห้วยขวางก็จะเป็นโดมฮะเนี่ยเป็นเป็นโดมอะเนาะเขาเรียกว่าโดมอันนี้เพิ่งสร้างเสร็จครับเสร็จอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ เสร็จอยู่ประมาณสองอาทิตย์ เพราะว่าตอนนั้นมันกำลังสร้างคือใหญ่มาก คือรอบเนี้ยถ้าฝนตกนะครับก็เราก็สามารถที่จะ มันเล่นกีฬาแถวนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ได้เลยแหละ ไม่ได้แถวนี้หรอก คือมันเล่นกีฬาตรงนี้ได้เลย เมื่อก่อนมันจะเป็นสนามหญ้าครับ เป็นสนามหญ้า คนก็มาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็มา เอ่อ ออกกำลังกายอ่ะ เต้นอาราบิกอะไรพวกนี้ครับ เด็กๆก็มาเตะฟุตบอล แต่ตอนนี้ก็สร้างโดรนขึ้นมา แล้วก็ปูด้วยแบบ พื้นขัดมันนะครับ สามารถเล่นสเก็ตบอร์ดได้นะเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมมาไปหาอะไรที่กินข้าวก่อน เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ เดี๋ยวแบตมันจะหมดครับ นี่เลยครับ แล้วเราก็ได้ที่นั่งแล้วล่ะ ก็คือเราก็นั่งตรงโดมนี่แหละค่ะ ตรงโดมนี่แหละ
มัน
ก็ดูดูมัน มันห่างจากผมไปแวบเดียวเอง ดูมันซื้อมา มาบอกว่าห้อยไว้ เดี๋ยวกันหลง ใช่เปล่า
ใช่สงสารลุง
<laughs> ก็แกก็สงสารลุงอะครับ ใช่ป่ะ กี่บาทคะ ยี่สิบบาทเลยอะ แกบอกเห็นลุงนั่งเงาๆ ก็เลยช่วยอุดหนุนลุง
เดี๋ยวก็ถามเอาไหมก็ไม่มีใครเอาเดินผ่านเอาไป
ลุงแกยืนขายเหรอ
หนูก็เดินผ่านแล้วนะหนูก็เดินผ่านแล้วแล้วก็ถอยหลังกลับไปซื้อ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ แกเป็นคนที่สงสาร ขนาดคนอื่นมาขอทานแกยังให้เลย คือขอทานอะได้ตังค์เยอะกว่าเราเองนะ เอาจริง ขอทานกรุงเทพอะได้ดีทุกคนอะ ผมว่างๆถ้าลาออกจากงานประจำเนี่ยไปขอทาน
อ่าเหมือนกัน
เนี่ยมาที่ก็ซื้อเนี่ย ผัดไทย ผมชอบกินแหนมเดี๋ยวนี้ อร่อย แล้วก็ลมแรงมาก เหมือนจะมีฝนอะน้ำมะพร้าว ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ที่อันนี้สามสิบบาทอันนี้ก็สามหกบาท
น้ำมะพร้าว
ร้อยหนึ่งพอดี
น้ำมะพร้าวปั่นใช่ปะ
สามสิบบาท
น้ำมะพร้าวปั่นแก้วละสามสิบบาท สองแก้วก็หกสิบบาท ก็
แล้วพี่เขาพูดจาน่ารักมากหนูไปถามเขาว่าใช้มาตราสามสามได้ไหมคะบอกรับหมดแล้วครับช่วงนี้เอาทั้งเงินสดเอาทั้งของรัฐบาลเอาหมด
ก็ใช้มาตราสามสามจ่ายก็เลยถือว่ามากินฟรีอ่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวห้วยขวาง
ไอ้ปี้นะแจ้ของไอ้ปี้เลย
ขอกินข้าวก่อน
<laughs> แจ้ของไอ้น้องคนเดียวไอ้เย่มันเหลือเลย
<laughs> ขโมยขโมยเหลือสองพันเลย มาตราสามสามอ่ะ เดี๋ยวขอเติมพลังก่อน เดี๋ยวเข้าไปในงานมันจะเจอแบบ ขนมอ่ะ จะเจอขนมเจอของหวานเจอแบบ เยอะมันจะทำให้เราหิว มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมาเดิน ซื้อไปเยอะมาก ซื้อไปแบบ เต็มบ้านอ่ะ หลายร้อยอ่ะ สรุปกินได้ไม่เท่าไหร่เองทั้งขนมเค้กขนม เบื้อง ยำอย่างเงี้ย เนาะแล้วก็ซื้อผัดไทยด้วยเนาะ คือแบบ ซื้อเพราะหิวอะครับ สรุปกินไม่หมด นี่แบบ มานั่งกินอันนี้ก็ห่อสิบบาทเลยเนี่ย แล้วก็น้ำ แล้วก็แหนมแหนมก็ซื้อเมื่อกี้ยี่สิบบาท งบไม่ถึงร้อย เดี๋ยวไปเดินงานเดินเล่นเอา ก็ไป ช็อปเสื้อผ้าช็อปอะไรเอา แค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมกินข้าวต่อกัน หนูน่าบ๊ายบายแล้ว <laughs> นางดีดามาเห็นเห็นงานห้วยขวางแล้วงานนางจะดีดามาก ต้องพานางมาเที่ยว